วันนี้กัมพูชาได้ผู้นำคนใหม่ด้วยนะคะพลเอกฮุนมาเนตได้รับเสียงโหวตจากรัฐสภาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของกัมพูชาค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของกัมพูชาลงมติด้วยคะแนนเสียงเอกฉันท์รับรองให้พลเอกฮุนมาเนตบุตรชายคนโตของสมเด็จฮุนเซนที่ดำรงตำแหน่งผู้นำของประเทศกัมพูชายาวนานถึง สามสิบแปด ปี ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่อย่างเป็นทางการ ฮุนมาเนตกล่าวต่อรัฐสภาหลังการโหวตว่านี่คือวันแห่งประวัติศาสตร์ของกัมพูชา การขึ้นดำรงตำแหน่งครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากพรรคประชาชนกัมพูชา ซี พี พี ของสมเด็จฮุนเซนชนะการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยกวาดเก้าอี้ในสภาไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่นั่ง ท่ามกลางเสียงวิจารณ์จากนานาชาติว่าการเลือกตั้งไม่ได้เป็นไปอย่างเสรีและเป็นธรรมหลังจากพรรคแสงเทียน ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านหลัก ถูกคณะกรรมการการเลือกตั้งแห่งชาติกัมพูชาตัดสิทธิ์ไม่ให้ลงเลือกตั้ง สมเด็จฮุนเซนถึงแม้จะไม่ได้ลงตำแหน่งไม่ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ก็คาดว่าจะขึ้นดำรงตำแหน่งประธานวุฒิสภาในปีหน้านะคะ และจะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมศรีหมุนี พระมหากษัตริย์กัมพูชาเสด็จเยือนต่างประเทศ